สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับนี่ครับ นี่มาหา ยามเบ็ดครับยามเบ็ด ยามเบ็ดคือเก่าครับ ใส่เบ็ดไว้ นี่ครับเข้าเจ้า ก็มายามมองยามมอง เดี๋ยวครับพามาลุ้นปลาน้ำกันครับ โอ้ยถือคนอ้อเสาเนี่ย เหงือยานหลอนเบิดอยู่ กลางคืนบ่ได้มายามครับ เนี่ยครับ หลังนี้บ่ถือครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้อง พยายามก่อนจะสิมากูอุ้ย หลังต่อมาครับ เอาละครับพี่น้องเบ็ดผมเสียอีกแล้ว เบ็ดเสีย โอ้นี่ขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดยังอยู่อยู่ครับขั้นเบ็ด เป็นอย่างน้อบาดนี่ครับเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ครับ โอ้ครับเออ นี่ครับ ถอนเบ็ด เฮ้ย ปลาคอครับปลาคอ นี่ครับ โซ่ให้เบิ่งก่อน อุ้ย มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับนี่งามๆเลย สวยๆเลยครับนี่ มันมันมัน ตัวแรกแหกมันครับเนี่ย โอ้ยเบ็ดถอนเกือบบ่อยู่ตัวหัน ถอนแตะอยู่ครับ หลังนี้ก็บ่ถือ หลูดเบิดอยู่เนี่ย อู้ นี่ครับบ่ถือบ่ถือ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆ เช้านี่ วันหุ่นกับยามมองครับคุณครับโอ้ยามด่างคุณ ไกลๆคุณครับ ยามด่างคือกันครับ ไปรุ่นเบ็ดครับ หลังนี้บ่ถือครับเนี่ย เนื้อลอยต้องลองต้องลอง หลังบุญถือบ่ บ่ถือคือกันครับ โอ้ เงี้ยหลอนเบิด เนี่ยครับมันเงี้ยหลอนเบิดเลยครับ บ่ถือหมานบ่ครับ โอ้ผมบ่ได้ มายามขึ้นดอนเบิดนี่ปลาคอตัวหนึ่งตัวงามอยู่ มันขึ้นผมบ่ได้มานะ หลอนเบ้อ นะครับเบิ่งเป็นกัง ยามมอง ปลายังล่ะครับถือ กลางคืนบ่ได้มามันบ่ค่อยอยู่นะครับ จักปากครับดัง ใส่ดังจักปาก เนี่ยใส่มองจักปาก อืม ปลายังอะครับถือ อืมต้องไกลเนี่ย อ๋อปลาตองหน่อย เนี่ยครับตบปลา <laughs> ย้อนแต่มันอยู่ตัวเนี่ย ส่วนใหญ่มันบ่หันบ่ได้มาคืน ผมบ่ได้มาเมื่อคืน มันบ่ค่อยอยู่
เราอยู่บ้านไหนคือบ่ได้มา
จุดนี้แหละผม เป็น ดามมาหอดนี่ เบ็ดถอนอีกแล้วครับนี่ครับใส่ไปนี่ โอ้ เอาเบ็ดไปอีกแล้วครับ เบ็ดถอนอีกแล้ว ปลาคอใหญ่อีกแล้ว อืม โอ้ปลายังครับตรงงามเลย โอ้ นี่ครับเป็นไดปลา เบ็ดเสียอีกแล้วไปครับ เบ็ดผมถอนครับ โอ้ยหาเบ็ดบ่พออีกแล้ว เบ็ดเสียครับ ปลาดึง ใส่โน่ น้องใหญ่ปัญญานบ่เห็นอยู่ครับ โอ้ย เบ็ดเสียครับ เบ็ดปลาคอดึง หลังนี้หลังนี้ก็ถอนเลยครับเนี่ยบักใหญ่เนี่ย บักใหญ่นี่กิน โอ้ย ผมต้องหาเบ็ดคันใหญ่ๆมาแล้วครับคันหน่อยเนี่ยบ่ บ่อยู่ครับ ถือปลาคอใหญ่ไปเลย นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ หนอง โอ้เสียดายครับ ปลาดึงเบ็ดผมไป ไปใส่เนาะบาดทีนี้ <laughs> โอ้ย นั่นแหละครับน้องมันน้องใหญ่ ปลาใหญ่หลาย เบ็ด มันขั้นหน่อยครับถือพวกเขาใหญ่มันถอนไปเลยครับ หลังหันกระถอนนอนแต่มันขวาง หลังที่ได้นี่ครับ โอ้ เสียดายครับเสียดาย มาครับเบ็ด เบ็ดสีเบ็ดแล้วครับ ผมย่างนี่ <laughs> ผมย่างย่างเบิ่งเบ็ดน้ำครับ เออ ขามันลอยดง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 แถวนี้ กับถึงมองนี้มันสั้นครับผมผ้ายางขึ้นเทิงๆครับโอ้ย เบ็ดเสียหลังหนึ่งจานถือปลาคอใหญ่อยู่ครับ นี่ครับหลังเบ็ดอยู่ตารางหมดครับ มันสั้นมันสั้น ผมเลยพาพี่น้องย่างสีเลย โอ้ยหลังข้างล่างถือแล้วครับถือแล้วถือแล้ว ถือแล้วครับปลายังเนาะ ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอครับนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ครับ นั่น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  โอ้ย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  เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นั่นนั่นนั่น โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อยู่บ่อยู่บ่ครับ นี่ครับนี่ครับ ออกไปครับเอ้ย เอ้ยอีกแล้วครับปลาคอ เฮ้ย นี่ครับ เอ้ยมาอีกแล้ว ตัวที่สองครับ หลังนี้บ่หลุดหลังนี้บ่หลุด เอ้ย ถุงมาใส่กัน เอ้ย เนี่ยกิดซ่อนผมครับหมานครับหมาน หลังนี้บ่หลุดครับบ่หลุดหมานครับหมาน โอ้ยวามสีบด วามสีบดถือแล้วครับเนี่ย กับโต๊ะปลา แอครับหมานครับตัวที่สองโอ้ยใหญ่ขึ้นกันครับ ใส่ใส่เดียวกันเลยครับเนี่ย โอ้ยหลังนี้นอนแต่บ่ถอนตัวนี้ เริ่มเบิดแห้งแล้วเนี่ยครับ เอ้ยสองตัว ใส่นี่นะครับงามแสบเลยครับ ยอดครับเนี่ย โอ้ยเสียดายหลังหนึ่งเสียครับเบ็ด ถอนถอนเบ็ดผมนี้ นี่นี่ครับปลาอู้ยงามครับ ตัวงามเลยครับเนี่ย โอ้ยหมานครับหมานคือเก่า เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปครับบัดที่นี่ นะครับมองนี้มันสั้นผมเกิดอยู่ทั้งเทิงนะครับ เบ็ดแต่บ่วะ ผม <laughs> ผมก็ ลืมมองคือกันนะครับ ใส่ไปหั่น เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งครับ นี่ครับยางหิมน้ำเลย โอ้มันสั้นครับนี่ ผมสิเบิ่งบรรยากาศนะมื้อเช้าโอ้ โอ้ยขันต้นนั้นบ่ถอนอย่างนี้ผม สิสุดยอดกว่านี้ครับ แต่ว่าก็ งามคือเก่าครับหลังแรกก็ถอนครับถอนแต่ว่ามัน มันยังอยู่อยู่ เอาครับพี่น้องหลังนี่ถือกปลาครับ ปลาอย่างน้อ โอ้ย หลังสุดท้ายปลาคอครับปลาคอ โอ้ย ทุลักทุเลครับตรงนี้มันสั้น นี่ครับโอ้ยตัวงามอยู่แต่ว่าตัวนี้ตายครับเนี่ย นี่ครับหมานครับหมานเนี่ย ตัวงามอยู่ครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิดแล้วครับเบ็ด ปลาคอล้วนๆเลยครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าเฮา โอ้ ไปพุ่น มา ขึ้นครับอากาศดีครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาเบิ่งเบ็ดหลังนั้นค่ามันอยู่ กองหญ้าเลาะนั่น <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดนำกันครับบัดที่นี่ เนี่ยครับผลงานมันนี่ครับ ปลาคอครับสามตัว ไอ้ตัวงามครับเนี่ยหมานครับมันนี่ ถอนเบ็ดหลังหนึ่งครับ ยังถอนสองแต่ว่าผมหาพออีกหลังหนึ่งเนี่ยบ่พอเลยครับโอ้ บ่ของ เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งใหม่อยู่ครับ อันนี้ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ก็เนี่ยครับมีคลิปหันคลิปนี่หาอยู่หากินผมไปถ่ายไม่พี่น้องมึงครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องหากินแบบบ้านๆเดี๋ยวมีคลิปมานำเสนอเรื่อยๆแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ครับจะได้รับชมคลิปก่อนคนอื่นครับ สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆครับเดี๋ยว สิลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะไปหากูเบ็ดก่อนครับบาทที่นี่ สวัสดีครับ เนี่ยครับปลางามๆเลยครับเนี่ย สุดยอด